มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 33 จังหวัดเตรียมรับมือหนักค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่าวตังเกียนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเข้าพัดปกคลุม ทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ กำแพงเพชร เชียงราย พะเยา และจังหวัดน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็สมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ